หวัดดีพี่น้องหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหลาลำละครเด้อ แล้วก็หวัดดี เอฟ ซี พี่น้องทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามมาชมช่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะพี่น้องที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งข่าวข่าวของน้องคำหลานี่พี่น้องเพิ่นว่าวันที่สิบสอง สิบสองสิฮอดนี่พี่น้องอืมเพิ่นว่าเป็นวันเกิดของน้องคำหลาเพิ่นอืม มาเบิ่งว่า ทีมงานเพชรลำเพลินเพิ่นสิจัดกิจกรรมอิหยังเป็นพิเศษให้กับน้องเขาพี่น้องเขาก็มาคอยติดตามส้มไปนำกันพี่น้องอืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้อง <laughs> ติดตาม story ของน้องเขาอืม ว่าน้องได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนพี่น้องอืม มาถึงน้องคำหลาเนี่ยน้องคำหลาเนี่ยเป็นคนที่โชคดีพี่น้องอืมโชคดีเนาะ โชคดีเรื่องไหนพี่น้องเพราะว่าโชคดีคือว่ามี เอฟ ซี ให้การสนับสนุนหลายพี่น้องทั่วโลกเลยเด้อเออ เอฟ ซี น้องคำหลานี่ บ่แม่นแต่ที่มีแต่ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศก็หลายพี่น้องอืมซึ่งเป็น เอฟ ซี ของน้องเขา แล้วก็น้องก็ยัง ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หลายๆท่านพี่น้องให้ความเมตตากับน้องอืม นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องเนาะ อืม ก็ มันก็มาจากตัวของน้องเขานั่นล่ะพี่น้องอืมน้องเขาเป็นคนที่มีสัมมาคารวะอืมเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ อืม เป็นมันเป็น มันก็เป็นเสน่ห์ในตัวของน้องเขานั่นละพี่น้องอืม เพราะว่าคนเฮาน่ะมันจะไปเรียกร้องให้ผู้อื่นมา หรือว่าที่ไปบอกให้ว่ามาติดตามแน่มาเบิ่งมาแย่งให้แน่จังนั้นมันมันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องแม่นบ่ คนที่เพิ่นมา support เฮาเพิ่นก็มาจากใจของเพิ่นนั่นล่ะอืมบ่ว่าบ่ว่าเฮ็ดหยังดอกเนาะพี่น้องอืม ก็อยากให้น้องรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้อืมให้มันตลอดอืม อย่าถ้าไป หลงเจ้าของอืมอยากให้น้องเป็นจังซี่ตลอดตลอดไป นักร้องเห็นนักร้องหลายคนที่ พอแจ้งเกิดขึ้นมาได้แน่แล้วส่วนหลายน่ะมักสิดับไปก็ย้อนว่า <laughs> ลืมหม้องมาเจ้าของพี่น้องส่วนหลายเด้อนี่ส่วนหลายเออ ส่วนน้องคำหลานี่โอ้อนาคตยังหากินได้อีกโดนพี่น้องอืมครับเสียงร้องเสียงลำเพิ่นน่ะยังพัฒนาไปได้อีกไกลอืม นั่นล่ะอยากให้น้องรักษามาตรฐานไว้ดีหาเงินหาทองหลายๆหลาย กลับไปบ้านไปเมืองเฮาเออไปให้พ่อให้แม่อืม ก็ไปทำบุญหันทำบุญนี่แน่เสริมบารมีให้เจ้าของนำก็ เบิ่งแล้วน้องก็เป็นคน สายบุญล่ะพี่น้องบ่ซื่ออืมสายบุญสายบุญอืม นี่แหละพี่น้องบุญกุศลมันสินำส่งอยู่ อืม มันบ่เห็นมื้อนี้มันก็อาจจะเห็นมื้อต่อๆไปพี่น้องเออทำบุญเนี่ยมันบ่แม่นปลูกบักฮุ่งเนาะ <laughs> บ่แม่นปลูกแล้วมันสิขึ้นมาให้เห็นหมากเห็นผลกินทำบุญนี่สะสมไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วบุญบารมีมันสิคอยเสริมเฮาเอง อืม อีหลีพี่น้องอย่าอย่าอย่าไปมองข้ามเด้อพี่น้องเด้อการทำบุญเนี่ยเด้อ อืมทำบาปคือกันพี่น้องเฮ็ดบาปเนี่ยมันก็เห็นผลเลย เออเห็นบาปนี่เห็นผลในชาตินี้พี่น้องบ่มีชาติหน้าบุญคือกันพี่น้อง บ่มีดอกชาติหน้ามีชาตินี้เลยเห็นชาตินี้เลยพี่น้องบุญบาปนี่ดีสังเกตเบิ่งเด้อผู้ใดเฮ็ดบาปเฮ็ดบุญพี่น้อง มันสิมันบ่ช้ามันก็เร็วเห็นผลนะพี่น้องอืมมันสิตามมาดอกอืม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าประมาทพี่น้องเนาะอืมมีโอกาสก็ทำบุญทำทานไปนำพี่น้องอืมมันเฮ็ดได้หลายๆทางดอกทำบุญนั่นน่ะอืม แล้ว โอ้มื้อนั้นเห็นบ่พี่น้องมื้อเพิ่นไปขึ้นเวทีเสียงอีสานนะ โอ้น้อง น้องเฮ็ดออกมาได้ดีพี่น้องเนาะพี่น้องว่าเฮ็ดออกมาได้ดีบ่ ผมว่าดีเลยพี่น้องระดับหนึ่งเลยล่ะพี่น้องเฮ็ดออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยอืม คือว่าน้องก็ก็มีการประมาอยู่แต่ก็บ่หลาย อืม น้องน้องก็ประมาก็บ่หลายเพราะว่ามันก็โอ้ยก็มันเปรียบเทียบแล้วก็เพิ่งเดือนสองเดือนเนาะ อืม มันปกติไทเฮาเจ้าข่อยขึ้นไปมึงว่าไอ้ที่เว้าออกบ่ <laughs> อืมมัน มันสุดยอดแล้วเด้นั่นน่ะเออน้องเฮ็ดได้ส่ำนั้นน่ะถือว่าเก่งแล้วต่อไป แล้วก็น้องก็มีการพัฒนาตัวเจ้าของขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องอืมถึงฮอดมื้อเปิดฤดูกาลนี่ก็คิดว่า ทุกอย่างนี่เป๊ะแล้วพี่น้องมาตรฐานแล้วอืมบ่เขินบ่เขินแล้วอืม ก็ดีดีพี่น้องดีดีที่น้องได้มีเวทีเออมีเวทีออกออกออกนำเสนอตัวเจ้าของบ่อยๆไปนี่มันดีพี่น้อง มันเป็นการสร้างประสบการณ์แล้วก็ สร้าง อีหยังนะเพิ่นเอิ้นน่ะสร้างชั่วโมงบินให้เจ้าของพี่น้องให้เจ้าของแข็งแกร่งขึ้นอืม บ่ว่าหยังดอกเนาะพี่น้องก็นกนี่นกมันบินเป็นถ้าบ่บินดูก็ก็บินบ่แข็งเด้พี่น้องเออ นกตัวบินบ่เก่งแต่ว่าบินดูบินไปบินมาบินเก่งซ้ำอืมแข็งบินเร็ว <laughs> อืม นั่นล่ะพี่น้องน้องคำลานี่ก็คือกันพี่น้องอืม น้องขยงขยันอยู่พี่น้องเออฝึกร้องฝึกลำอยู่บ่เซาเนี่ยน้องก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเห็นบ่ อืม ถึงน้องก็รู้ตัวอยู่แล้วก็น้องก็เว้าแต่ได้ว่าต้นทุนเสียงก็น้องก็บ่นั่น แต่ก็น้องบ่ได้หยุดพัฒนาล่ะพี่น้องอืมมีหยังคือกันล่ะพี่น้องบ่ได้หยุดพัฒนานี่มันสิเจริญขึ้นไปหน้าเรื่อยๆล่ะ อืม บางคนน่ะโอ้ยว่าแต่เจ้าของเสียงดีแล้วบ่บ่พัฒนาเจ้าของมันก็ส่ำเก่านั่นล่ะพี่น้องอืม มัน มันดีแล้วพี่น้องมันดีแล้วเนาะเอาก็ได้ตัดเชียร์เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อืมได้แต่เชียร์แต่เบิ่งน่ะเนาะพี่น้องอืมเอากำลังใจซอยน้องเขาอืม ที่เว้าบ่เซานี่พี่น้องผมมักใจน้อง <laughs> ผมมักใจน้องใจน้องสู้พี่น้องคนใจสู้อืมน้องคนใจสู้ สู้กล้าสู้กล้าซนมาฮอดโอ้ย ผู้หญิงเนาะฮะ วันผู้ชายสำคัญมาผู้เดียวไหม ขอโทษครับว่าใจอีหลีบ่มาป่านนี้เด้อคนอีหลี <laughs> นี่ถือว่าใจอืมคือโสแล้วต่อไปโสแล้วโสบักสุดๆแล้วโสสู่แล้วต่อไปอืมมันมันอยู่บ่ได้แล้วในร่างกายมันต้องการแล้วมันพลังงานบวกมันหลายแล้ว <laughs> เออมันจังไดก็ต้องไปอ่ะเออจังไดก็ต้องไปไปลองเบิ่งอ่ะอยากบ้องเบิ่ง
จีสามสองจีสาม
โอ้ยอาว่าสองว่าสอง
จีสามสองจีสาม
อ่าสองครับสองสอง
ค่าเสียหายกี่ถังค่าเสียหาย
อ่าหนึ่งครับหนึ่ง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 
หนึ่งถังถูกต้อง
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แปดหกสี่แปดครับ
อ่าหกหนึ่งครับหกหนึ่ง <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยอืมเราเรียนของหลาตอนเนาะพี่น้องเนาะหอดใส่ระบบว่าหันก็ได้ <laughs> อืมแล้วเขาจังคอยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอืมคอยเชียร์คอยสนับสนุนน้องไปนำกันพี่น้องเนาะอืมทุกอาชีพทุกการงานนั่นแหละพี่น้องอืมคันขี้คร้านคันบ่ขยันก็มันบ่มีมือก้าวหน้าดอกเนาะพี่น้องแม่นบ่อืมแล้วก็ที่สำคัญน้องคำหล้านี่แกเป็นคนกตัญญูพี่น้องเนาะอืมน้องคนกตัญญูน้องกตัญญูรู้คุณคนพี่น้องอืมอีหลีสังเกตเบิ่งมาเรื่อยๆเบิ่งมาโดนแล้วพี่น้องอืมน้องที่เป็นคนกตัญญูโดยเฉพาะกตัญญูก็พอกับแม่พี่น้องอืมเทวดาที่ประเสริฐที่สุดก็คือเทวดาอยู่ในบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องกันเทวดาอยู่บ้านเขายังหิวเทวดาในบ้านเขายังลำบากอยู่พี่น้องแม่นเขาจะไปทำบุญเก้าวัด <laughs> มันก็บ่ได้บุญดอกพี่น้องเนาะอืมเอาเอาละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุดท้ายนี่ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามมาเด้อพี่น้องให้ช่องน้อยๆว่าเขาได้มีจุดยืนนำหมู่พี่น้องอืมแล้วก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี น้องคำหล้าลำละครเนาะที่เขามาติดตามให้ส่วนหลายเลยพี่น้องเนาะอืมขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องเด้อเอาสุดท้ายก็มีหยังพี่น้องเนาะอืมฝากแด้ซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมหยังก็ว่ามันลงไปดอกพี่น้องเนาะ <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อให้เงินไหลกองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับพ่อกับ